ถ้าใครฟังแบบที่อาตมาสอนน่ะ มันจะฟังสบายเลย ฟังมันจบประโยคหนึ่งก็พลิกมือเล่นๆมันจะไม่มีคำว่าเวลา จะไม่มีคำว่าโอ๊ยช้าโอ๊ยนานเมื่อไหร่จะจบทีมันจะไม่มีนะถ้าฟังแล้วจิตมันฟังแค่มันจบประโยคหนึ่งก็พลิกไปจบประโยคหนึ่งก็พลิกไปจบประโยคหนึ่งก็พลิกไป มันจะฟังแบบ ไม่ต้องจดไม่ต้องจำไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น แต่มันจะเข้าใจ ของมันเอง แต่ฟังไปโอ้ยนานจังเมื่อไรจะเลิกมันจะไปทางนู้นแล้วจะทิ้งแล้วไอ้จังหวะกับมือจังหวะเสียงที่เขาจบลงกับมือที่เคลื่อนจะหายไป มันจะงง แต่ถ้าเราลองสัมผัสฟังจริงๆเนี่ยเวลาเราฟังอะไรยาวๆเนี่ย เราใช้ตัวเนี้ยได้เลยเพราะสังเกตดูคนน่ะเวลาฟังอะไรก็ตามจะฟังไม่ได้ยาว แค่30แต่ถ้าฟังแบบนี้นะเป็นชั่วโมงฉันก็ฟังได้ เพราะฉันฟังความเป็นขณะหนึ่งขณะหนึ่งขณะหนึ่งของมัน ถ้าไม่ได้ฟังในขณะหนึ่งเนี่ยมันจะร้อยเรียงเป็นเนื้อเรื่องเองมัน ฉันไม่ได้ฟังเอาเวลาแต่ฉันเอาฟังเป็นขณะหนึ่งขณะหนึ่งขณะแล้วก็ในขณะหนึ่งที่เราฟังเนี่ยเราจะเรียนรู้การเกิดดับก็ได้ ไม่เกิดแล้วนะหายไปแล้วนะเกิดแล้วนะหายแล้วนะได้หมดเลยนะ เรียนรู้ก็ได้ เช่นการบ้านวันนี้ อยากให้ไปดูสองสิ่ง นะ ว่า รู้ กับเคลื่อนไหวต่างกันอย่างไร โดยสังเกตว่ารู้เนี่ยจะไม่ทำอะไรแต่เคลื่อนไหวจะมีการทำสังเกตนะอันนี้ให้คำตอบไปเลยว่าให้ไปสังเกตดูว่า รู้ จะไม่ทำอะไร รู้จะไม่ทำอะไรแต่เคลื่อนไหวจะมีการทำสังเกตความแตกต่างสองอันนี้ให้ดีๆนะแล้วจะเข้าใจแยกได้ชัดเองระหว่างรู้กับเคลื่อนไหวต่างกันตรงนี้ นี่คือเคล็ดลับนิดเดียวอ่ะ เคลื่อนไหวมีการทำรู้ไม่มีการทำ เขาว่าไม่มีการทำอะไรมีอยู่สามลักษณะ รับ รู้ รับนิ่งรับนิ่งนิ่ง รับนิ่งนิ่ง รู้นิ่งนิ่ง เห็นนิ่งนิ่ง อันนี้คือตัวไม่ทำอะไรอาการที่มันรับนิ่งๆเนี่ย รับเฉยๆไม่ใช่ทำเฉยๆนะรับ นิ่งๆรู้นิ่งๆเห็นนิ่งๆนี่ครับอาการไม่ทำอะไร รับเฉยๆ รู้เฉยๆ เห็นเฉยๆเนี่ยอาการไม่ทำอะไร รับไม่ทำอะไร เห็นรู้ไม่ทำอะไรเห็นไม่ทำอะไรเนี่ยคืออาการลักษณะของอาการที่ไม่ทำอะไรมีอยู่3ลักษณะ คือรู้นิ่งๆ แต่ไม่ใช่ทำรู้นิ่ง ไม่ใช่ทำนิ่งรู้อะรู้นิ่งไม่ใช่ทำนิ่งรู้นะ รู้นิ่งไม่ใช่ทำนิ่งรู้นะรู้นิ่ง รู้นิ่งรับรู้นิ่ง รับนิ่งรู้นิ่ง อันเนี้ยคืออาการไม่ทำอะไร รับเฉยรู้เฉยเห็นเฉยเนี่ยคืออาการไม่ทำอะไร รับไม่ทำอะไรรู้ไม่ทำอะไรเห็นไม่ทำอะไรเนี่ยคืออาการไม่ทำอะไร ให้รายละเอียดไปขนาดนี้เรายังทำกันไม่ได้อีกเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะ ให้วิธีสังเกตไปเนี่ยโอ้โหเนี่ยคือภาวะไม่ทำอะไรนะนั่นบางคนว่ารู้เฉยๆได้ไหมได้ก็ใช่แล้วนั่นแหละอาการไม่ทำอะไร ทั้งหมดเลย แต่มันเฉยมองนะไม่ใช่เฉยเมยอีกนั่นแหละ รู้นิ่งๆเหมือนกันนะรู้นิ่งๆไม่ใช่ไปทำนิ่งๆให้รู้นะ มันรู้แล้วมันนิ่งเนี่ยอะไรเกิดขึ้นมาโมโหนะแต่มันรู้แล้วนิ่งอ่ะ ไม่อยากนะมันรู้แล้วนิ่งเนี่ยไม่ได้ไปทำอะไรอีกเนี่ยอาการของการไม่ทำอะไร ฉะนั้นวันนี้การบ้านมี2อัน ไปสังเกตให้ดีว่า ตัวรับรู้ แล้วไม่ทำอะไรเป็นยังไงไม่จะไม่พยายามพูดสังเกตเพราะสังเกตเนี่ยมันจะลงเป็นสู่การใช้ความคิดเยอะพวกเราเนี่ย มันยิ่งช่างคิดกันอยู่ด้วยพอให้สังเกตแล้วเดี๋ยวก็คิดนู่นคิดนี่ก็อีกเอาตัดคิดตัดสังเกตออกไปก็ได้เอา รับรู้ ไม่ทำอะไรรับรู้เห็นไม่ทำอะไรนะ ว่าตัวรู้จริงๆเนี่ยมันเป็นภาวะแบบเนี้ย ภาวะแบบมันไม่ทำอะไรจริงๆนะแต่ที่ทำทั้งหมดอะตัวเคลื่อนไหวมันทำไปสังเกตความแตกต่างระหว่างสองอันเนี้ยแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจว่าโอ้ภาวะธาตุรู้เขาไม่ทำอะไรเลยแต่ที่ทำทั้งหมดอะคือสังขารคือการปรุงแต่งของมันทั้งหมดเลยแล้วเดี๋ยวมันจะแบ่งแยกออกไปคนละอันก็ได้ การบ้านวันนี้นะ เดี๋ยวเข้ามาตอบตอนเย็นดูซิจะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยไปดูสองอย่างสิ่งที่ทำกับสิ่งที่ไม่ทำ นะ สรุปแค่นี้สิ่งที่ทำเป็นตัวเคลื่อนไหวสิ่งที่ไม่ได้ทำเป็นตัวรู้ไปดูให้ดีๆนะ เดี๋ยวมันจะงงอ่ะเอ๊ะก็ฉันสร้างจังหวะอยู่เนี่ยฉันทำหรือเปล่า ฉันเดินจงกรมเยอะฉันทำหรือเปล่าแต่คุณเห็นไหมว่ามันมีภาวะหนึ่งที่เห็นการทำของคุณอยู่อ่ะนั่นแหละ มันจะต่างกันนิดเดียว สังเกตตัวเคลื่อนที่มันทำงานอยู่แล้วสังเกตตัวรู้ที่มันนั่งสบายๆ ไม่ได้เอาอะไรกับใครทั้งนั้นแหละ ไปเจริญกันต่อนะ นะ ส่วนอีกอันหนึ่งที่ว่าที่ในนั่งบอกที่อุปมาไปอ่ะคนใหม่ๆอาจจะฟังไม่รู้จักอ่ะอาตมากำลังอุปมาแบบนี้ไง ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเนี่ยมีนิ้วอยู่5 นิ้ว ก็นิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วหัวหัวแม่ยังไม่นิ้วหัวแม่มืออันนิ้วก้อยเนี่ย
ค่ะ
ให้สมมุติว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันมีอยู่5 นิ้วไอ้นิ้วก้อยเนี่ยเป็นรูป นิ้วก้อยเนี่ยเป็นรูป นิ้วนาง เป็นเวทนา นิ้วกลางเป็นสัญญา นิ้วชี้อ่ะชอบชี้นู่นชี้เนี่ยเป็นสังขารไอ้ตัวเนี้ยตัวแสบ ชอบชี้ก็ไปเรื่อยชี้อะไรคนอื่นเหนื่อย <laughs> ทำไอ้นู่นฉันทีทำไอ้นี่ฉันทีทำไอ้นั่นฉันที <laughs> เนี่ย ส่วนนิ้วหัวแม่มือเนี่ยเป็นวิญญาณ เนี่ยจะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใช่ไหม อุปมามาเหมือนขันธ์ห้าเหมือนนิ้ว5 นิ้วเนี่ย ทีนี้เจ้าวิญญาณเนี่ยสังเกตดูไหมมันจะไปแตะอันไหนก็ได้ง่ายๆเนี่ย เห็นนะวิญญาณจะไปแตะกับรูปก็ได้วิญญาณจะไปแตะกับเวทนาก็ได้วิญญาณจะไปแตะกับสัญญาก็ได้วิญญาณจะไปแตะกับสังขารได้วิญญาณเนี่ยมันเคลื่อนตัวได้สะดวกเลยสังเกตป่ะ แต่ลองดูว่าที่เอารูปอ่ะมาแตะกับนิ้วชี้เนี่ยมันยากง่ายไหม เอามาแตะกับสังขารเนี่ยลองทำดูที่มันง่ายไหม หรือเอา รูปมาแตะกับ สัญญาเงี้ยง่ายไหมเนี่ยเอารูปกับสัญญามาแตะกันเนี่ยต้องเอาใช้มือตัวช่วยนะสังเกตป่ะ หรือเอารูปมาแตะกับเวทนานี่มันง่ายหน่อย มันไหลกันหากันง่าย นี่ก็อุปมาเหมือนขันธ์ห้าง่ายๆเนี่ยถ้าเอารูปกับเวทนาเนี่ยมาแตะกันเนี่ยง่าย แต่เอารูปกับไอ้สัญญาไอ้รูปกับไอ้ รูปกับสัญญาเนี่ยยากเข้าไปอีก รูปกับสังขารเนี่ยพอได้อยู่ แต่ถ้าเอารูปมาแตะกับวิญญาณนี่ง่ายไหม
ง่ายเจ้าค่ะ
อันนี้แหละคือเงื่อนไขที่ว่าเราจะต้องทำตอนนี้ที่เราสนใจกับภาวะเคลื่อนไหวเนี่ยหมายความว่าเคลื่อนไหวทางกายเนี่ยมันกำลังเอาตัวรู้อ่ะคือตัววิญญาณเนี่ยมาแตะกับตัวร่างกายตัวรูป แล้วจะปล่อยไอ้สามตัวนี้ก็ทำงานก็จะถูกทิ้ง เวทนาสัญญาสังขารเนี่ยเขาจะถูกทิ้ง แต่เมื่อก่อนน่ะเราไม่ฝึกฝนน่ะเราจะเอารูปเนี่ย เอาวิญญาณเนี่ยไปแตะกับเวทนาบ้างไปแตะกับสัญญาบ้างไปแตะกับสังขารน่ะแล้วทิ้งไอ้เจ้านิ้วก้อยนี่ให้โดดเดี่ยวโดดเดี่ยว อยู่ตัวคนเดียวไม่สนใจเลย มันก็เลยปรุงกันไปเป็นขบวนเลย ปรุงนู่นปรุงนี่อดีตอนาคตเต็มไปหมดเลย แล้วมันลืมไปว่าอ๋อไอ้นิ้วก้อยเนี่ยคือนิ้วก้อยเนี่ยคือรูปเนี่ยเป็นภาวะปัจจุบันมันคิดไม่เป็นมันปรุงไม่เป็นและในบรรดาทั้ง4ตัวเนี่ยนะทั้ง5ตัวเนี่ยมีตัวเดียวที่คิดเป็นคือตัวนี้ ที่พูดอยู่นะคือตัวเนี้ยตัวสังขาร นอกนั้นก็คิดไม่เป็นหรอก เราก็เลยให้ฝึกว่าทำไมอาตมาจึงพาพวกเราทำให้ฝึกว่ารู้เคลื่อนไหวเพราะเราจะต้องการเอารูป กับวิญญาณมารู้เจอกันให้มากที่สุด และไอ้พวกนี้ปล่อยให้เขาปรุงแต่งเหมือนเดิมเดี๋ยวก็หายเองเพราะเขาไม่ได้รับการต้อนรับ เพราะทั้งหมดเนี่ยเขาจะเข้าไปหาวิญญาณหมดเลย วิญญาณเนี่ยเป็นตัวใหญ่ แต่พอวิญญาณมาแตะกับตัวนี้มากเข้ามากเข้าไอ้นี่เข้าไม่ติดไงเหมือนมืออันเนี้ยเข้ามามันจะเข้ามาร่วมเข้ามาแทรกเข้าไม่ได้มันหนีบอย่างเงี้ยไอ้ตัวอื่นจะเข้ามาแทรกไม่ได้ แต่เดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยเขาจะเข้ามาหากันเอง เข้ามารวมกัน ฉะนั้นวันเนี่ยให้ไปรู้เคลื่อน ตัวเคลื่อนกับตัวรู้เนี่ยดูซิ ว่ามันมีความต่างกันอย่างไร อย่าไปใช้สามตัวนี้ถ้าใช้สามตัวนี้คิดแตกคิดตายเลยล่ะ คิดตายเลยละคิดจนตายละ <laughs> ยิ่งไปคิดรู้นะมันจะขาดการสัมผัสภาวะจริงๆที่ว่ามันเป็นภาวะแห่งการเคลื่อนกับการรู้แล้วก็แค่ดูว่าตัวเคลื่อนเนี่ยมีการทำนะตัวรู้จริงๆไม่มีการทำไปดูสังเกตว่ามีสิ่งหนึ่งมีการทำอีกสิ่งหนึ่งไม่มีการทำ ไปแยกภาวะนี้ให้ชัด วันนี้คือข้อสอบ และวันพรุ่งนี้จะมีข้อสอบอีกอันหนึ่ง ถ้าสอบถ้าไม่เข้าใจนะให้กลับไปอยู่กับภาวะเริ่มต้นอีกทบทวน เราก็เล่นกับรู้เคลื่อนไหวต่อรู้เคลื่อนไหวต่อรู้เคลื่อนไหวต่อเนี่ยเราทบทวนเส้นทางรู้เคลื่อนไหว แล้วเสร็จแล้วเอาตัวรู้กับเคลื่อนไหวแยกกัน สุดท้ายเดี๋ยวเราจะเห็นว่าตัวรู้กับเคลื่อนไหวเกิดตัวเคลื่อนไหวจะเกิดหาย เราจะเล่นอย่างเงี้ยสามอันเนี่ยลองเล่นดูสิไล่ไปไล่มาอ้าวฉันไปตรงนี้ไม่ได้ฉันเอาตรงนี้ต่อก่อนรู้เคลื่อนไหวไปก่อนรู้เคลื่อนไหวไปก่อนเพื่อเลี้ยงกำลังเข้ามาพอถ้าเอาเริ่มมีกำลังเรียบร้อยแล้วมีสมาธิแล้วเริ่มมีปัญญาเห็นความแยกกันว่าความไม่เหมือนกันความต่างกันความไม่ใช่อันเดียวกันคืออะไร เนี่ยให้มันได้อารมณ์แบบเนี้ย ไล่ไปเลย นะ